ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำรถบัสของเล่นนะ จากกล่องกระดาษนะครับผม ก็เป็นรถบัสสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับลูก หรือว่าเด็กๆนะที่ชอบ รถนะสำหรับลูกผมเองก็ชอบเป็นรถบัสนะช่วงนี้เป็นไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันก็เห็นว่าชอบรถบัสนะครับผม จะมีวิธีการยังไงก็ไปติดตามกันชมกันในคลิปได้เลยนะครับผม ไปกันเลยครับ อืมแล้วเราก็เริ่มจากการที่เราหาแบบในอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วก็ปริ้นออกมาปริ้นออกมานะตอนนี้ผมปริ้นออกมาเป็นกระดาษ เอ สี่ นะ แล้วก็หากระดาษแข็งครับแล้วเราก็จะมาทากาวกันครับผมแล้วก็ นำแบบแปะลงไปนะครับผม ก็มาลองดูนะครับผมวันนี้จะทำ อ่าเป็นรถกล่องกระดาษสำหรับ อ่าให้ให้ลูกๆเอาไว้เล่นได้นะครับ อ่ากาวที่ใช้นะครับผมกาวที่ใช้ก็จะเป็นกาวลาเท็กซ์นะ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะใช้ เป็น กระดาษเกลี่ยให้มัน มันบางๆหน่อยนึงนะครับผมแต่ว่ากาวจะแห้งเร็วนะเราก็ต้องรีบติดนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับ บางๆประมาณนี้นะครับผมอันนี้กระดาษผมโก่งนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าม้วนไว้นะครับผม ก็ นี่ถ่ายมือเดียวอาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะ อ่าก็ ติดลงไปเลยนะครับผม ติดแบบนี้แหละ ให้มันได้ตามแบบ เหตุผลที่เราไม่ใช้กาวเยอะนะครับผมหนึ่งคือกาวจะแห้งช้าสองคือถ้าเกิดมันเยอะๆมากเกินไปมันจะทำให้ อ่ากระดาษแบบของเรา ซึ่งเป็นกระดาษ เอ สี่ เนี่ยบางทีเรามีกระดาษบางนะมันจะทำให้กระดาษมันย่นนะครับ มันแล้วมันก็จะเสียหายแล้วแล้วก็นานแห้งด้วยนะ อย่างนี้มันก็จะแห้งไวนะครับผม แบบนี้นะ เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งครับผมแล้วก็ จะมาตัด นะตัดเป็นแบบแล้วก็ ติดกาวเข้าไปนะครับผมมันก็จะได้เป็น รถของเล่นนะจากกล่องกระดาษเมื่อเราได้ ชิ้นงานมาแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็มาตัดตาม ตามขอบนี้นะครับ ตามด้านนี้นะตามแบบเขาเลยนะ ส่วนที่เป็นขอบ ขาวๆตรงนี้นะครับผมอย่างเงี้ย ก็คือต้องเก็บไว้ด้วยนะ เผื่อเวลาที่เราพับนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวยึด นะเวลาเราต้องแปะกาวตรงนี้เพื่อจะยึดกับอ่าอีกด้านหนึ่งนะครับผมโอเคถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยว ขอเวลา ตามไปดูนะครับผม โอเค ตอนนี้กาวเริ่มแห้งแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะครับผม ได้กันไปก็มากันก็เอาชิ้นได้ครับผม อันนี้ตัวนี้อันนี้น่าจะ ให้หนึ่งนะไม่ยากนะครับไม่ได้ส่วนของผมอยากให้นะครับ ก็ได้การตัดการพับนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะได้มาแล้วนะ ส่วน จุดตรงไหนที่เราจะพับนะครับผม ผมจะกรีดนะ กรีด อ่า เหมือนลงคัตเตอร์นิดนึงนะ ความ เพื่อจะให้มันพับง่ายขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่พับมันเลย มันอาจจะพับยากแล้วก็มันจะไม่สวยนะ มันจะไม่ได้เหลี่ยมไม่สวยนะครับผม ส่วนพับตรงนี้นะครับผม ก็เราก็จะมาดูกันว่าตรงไหน อ่า จะพับตรงไหนนะครับผมถ้าตัวนี้เราพับลง พับลง พับลงไปด้านใน อ่า ด้านแบบนี้นะ แล้วก็จะต้อง อ่า กรีดทางด้านนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดจะต้องพับขึ้นมานะ ก็อาจจะต้องกรีด ในด้านนี้นะครับผม ด้านหลังตรงนี้ นะครับ ส่วนขอบขาวๆ ขาวๆตรงนี้เพื่อใช้ในการติดกาว เราต้องกรีดแบบนี้นะ กรีด แล้วก็พับนะครับ เดี๋ยวกรีดให้ดูนะครับ กรีดแบบนี้นะครับ อันนี้คือกรีดไม่ให้ขาดนะ กรีดพอให้ อ่า ลงไปในเนื้อกระดาษแข็งที่เราเป็นแบบนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะสามารถพับได้แบบนี้นะ อันนี้เทคนิคนิดนึงนะครับผม อืม แบบนี้นะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นไม้พับได้นะ เดี๋ยวเราไปเยอะนะ เดี๋ยวขาดเราขาดแค่ไหนก็แค่นะ ก็จริงก็ไม่ซีเรียสนะ ขอให้ลูกเล่นครับผมนะ ขอให้เล่นครับผมนะ อ่า แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ อืม ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะโค้ง ตัวนี้มันจะโค้งลงนิดนึงตรงหัวมันนะ มันก็สวยเลยนะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวเราติดกาวกันครับผม นี่ ก็จะได้รูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับผม ส่วนล่างนี้เราก็ ตัดกระดาษให้มันพอดีนะครับผม แล้วก็แปะกาว นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปแปะกาวกันครับ กาวที่ใช้แปะ ที่ใช้ติดตรงนี้นะครับผม ก็จะใช้เป็นกาวร้อนนะ เป็นกาวร้อนนะครับผม ก็จะเริ่มจากจุดตรงนี้ก่อน ด้านหัว หรือว่าจะเริ่มเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้นะครับ ผมไม่ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ให้ระยะเวลาให้กาวมันแห้งนิดนึง อ่า พอกาวมันแห้งแล้วมันก็จะประมาณนี้ครับผม อ่า สามารถทำให้สวยกับผมได้นะ <laughs> อ่า นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้ของเล่นสวยๆ ลงทุนน้อยๆนะครับผม แล้วก็ ถ้าทำไปพร้อมกันกับลูกนะ ลูกก็จะได้มีเวลาว่างด้วยนะ นะ อันนี้ก็ เดี๋ยววันหลังจะพาตอมทำบ้างนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้ ก็ จัดไปให้เขานะ ดูเขาค่อนข้างชอบเหมือนกันนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ